นี่ไหนปลา นี่ นี่เราต้องหาเหยื่อจะสูบเหยื่อนี่มาเนี่ย ปลากลางวันมันนี่แล้วมันแอบแล้ว ของแท้นี่แหละเขียดเป็นเนี่ย เดี๋ยวตีไปก่อน นู่นขึ้นแล้วนีบนู่น ตีเลย เออ มีตัวหรือเปล่า กิ่งไม้อยู่ไหนมันจะกินไปตรงไหน ดึงลงมาดึงกิ่งไม้ลงมา ว่า เฮ้ย ตกใจหมดเลยฮะคุณมาปลากินหอยปั้น ไหนกัดตรงไหน ตี ตีปึ๊บโอ้แม่นเว้ย บอกแล้วนิบถ้ากินน่ะตะโกนนะ มีโอกาสเลยนิบมีโอกาสอยู่นะลุงม่อนตีเมื่อกี้เนี่ย กัดแต่ไม่ถูก นี่ นี่จะเป็นเทพแล้วใครจะเข้าหน้ากล้องไงวะ นี่ นะครับลืมกด หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม นี่ หอยปั้นโชว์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 นิบ หนึ่งแต้มครับไซส์สวยๆ
ตกปลาแก้คัดก่อน
ไปนู่นข้างบนนู่นเดี๋ยวมันจะหลุด นะ นี่ไหนปลา นี่ไป ไปไปย้ายหมายก่อนครับ ไม้หน้าเราครับนู่นสระน้ำ ไปครับ จ้ามา นี่ครับทีมงานครับ นินจาครับ น้องปั้น ยูนิฟนะครับ ทีมงานวันนี้ครับ
โดราเอมอน
ไปครับย้ายหมายกันครับวันนี้ หมายแรก โอ้ยหมายที่สองครับ1แต้มครับ นี่ย้ายหมายที่3นะครับ ไปครับ ออกกลางมาเลยปั้น มันห่วงลูกมัน นี่ตัวที่เหลือ หดหัวลงว่ะป้าน